สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้เวลาปอกทุเรียนให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วครับ ทุเรียนปากช่อง ทุเรียนในดง เดี๋ยวเรามาดูเนื้อในครับ ทุเรียนที่แก่คาต้น ไม่ใช่อ่อนนะครับ แก่คาต้นเลย เรามาดูเนื้อกัน และรสชาติ มันจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ พอได้กินครับ
เดี๋ยวแม่บ้านผมจะจัดการปอกให้เพื่อนๆดูครับ เหลืองครับ เหลืองใช้ได้เลย นี่ ชิ้นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ตัดมาแล้วบ่มไว้3 วันครับ ดู ชุดแรก ทุเรียนชุดแรก ที่ติดลูก ให้กินโดยไม่ใช้สารครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องบ่มไปอีกสัก แต่ถ้าใครชอบกรอบนอกนุ่มในก็ กินได้เลยครับวันนี้ ไม่ใช่มืออาชีพครับ ปอกยังไงก็ได้ให้ได้กิน มือใหม่ นี่ลองเอาเนื้อมาให้เพื่อนๆได้ดูกันหน่อย เนี่ยครับ เนื้อ ต้องบ่มอีกสัก 3-4 วันครับพอดี
เดี๋ยวผมจะลองชิมเพื่อนๆดูก่อน หวานครับ หวานมันหอม นี่ขนาด ยังบ่มไม่กี่วันนะครับเนี่ย ดูเนื้อนะ นี่กรอบนอกนุ่มใน หอมเข้ามาในจมูกเลยครับ เนื้อมันกำลังกินเลยเนื้อเนี่ย นุ่มๆ เหลือง อันนี้ปอกให้เพื่อนๆดูก่อนลูกเนี้ย อีกลูกนึงเนี่ย ถ้าจะให้ดี อีกสัก2 วันครับ 2-3 วัน ค่อยปอกอีกทีหนึ่ง มาชิมกันดู บ้านผมชิมให้ดูครับ แกะเนื้อใน อร่อยมาก หอม หอมยวนใจครับ กำลังกรอบ กรอบหวาน หวานมัน เรามาดูกันครับว่าลูกเล็กๆมันจะได้กี่ภูกัน แม่บ้านเรา ลูกนี้มีอยู่ 4-5 ภู ถ้าเพื่อนๆถูกใจในการชิมทุเรียนของผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนชิมทุเรียนอีก ยังมีอีกเยอะครับกำลังติดดอก ขอบคุณครับที่กดติดตาม